ผมบอกแล้วครับว่าต้องมีอีหลีนะครับสุขสันต์วันเกิดเด้อหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะเดินทางปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูกเด้อ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับบ่าวชลคนเขมราฐนะครับเนาะ ผมบอกแล้วพี่น้องคลิปก่อนหน้านี้ว่ามื้อแลงก็คือมื้อคืนนี่แหละครับ ในการแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ที่ลานลมบิน ผมว่าว่าไว้ว่าสิมีการเซอร์ไพรส์อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแน่นอน เซอร์ไพรส์วันเกิดอีหล่านะครับเนาะ เพราะว่าอีหล่าเกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคมคือมื้อนี้นะครับ มีคนเซอร์ไพรส์แน่นอน แต่นะครับ สิ่งที่ทุกคนรอแล้วก็อยากเห็นมากที่สุดก็คือเซอร์ไพรส์จากพ่อโจหรือว่าบอสโจนั่นเอง เมื่อคืนเงียบกิ๊บเลยครับ <laughs> เงียบกิ๊บเลยเมื่อคืนนี้บ่เห็นครับบ่เห็น หรืออาจหรือสิมีอยู่บ่พี่น้องบ่าวชลตกข่าวบ่แต่ว่าไปเมืองแล้วบ่เห็นมีนะครับเนาะเห็นแต่โพสต์บอสโจเพิ่นโพสต์ว่าอ่าสิเป่าเค้กวันที่สิบห้าเด้อลูกเพิ่นว่า <coughs> เดี๋ยวผมสิไปอ่านโพสต์ของบอสโจให้ฟังพี่น้อง <coughs> ก่อนหน้าสิไปอ่านโพสต์ก็ดีใจนำอีหลาเนาะครับ ที่มีช่วงหัวค่ำแล้วก็ช่วงกลางคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีอ่าเซอร์ไพรส์เค้กจากน้องต้นน้ำนะครับ หรือว่าอ่าต้นน้ำเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้ไปเซอร์ไพรส์อีหลานะครับ ด้วยการโดยเค้กหนึ่งก้อนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official นะครับเนาะเพิ่นก็ได้ไปเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดอีหลาแล้วก็มีทองหนึ่งบาทด้วยนะครับ ไปแจกไอ้ไปมอบเป็นของขวัญให้อีหลาน้อยด้วยนะ <coughs> ขอตัวหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมีทองไปมอบให้อีหลาน้อย ของพ่อกานต์ชัยหนึ่งบาท เป็นทองที่พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเพิ่นร่วมกันกับพ่อกานต์ชัยนะครับ มอบให้อีหลาในวันเกิดอีหลาในครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณพ่อกานต์ชัยและก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะที่ร่วมกันอ่าซื้อทองให้น้องอุ๋งอิ๋งในวันคล้ายวันเกิดปีนี้นะครับ ครบ สิบเจ็ด ปีเต็มแล้วนะครับเนาะอ่านางสาวรัตนาพรหอมหวนเป็นอ่าสาวเต็มตัวแล้วนะครับ สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็ขอให้อีหลาเดินทางอ่าบนเส้นทางสายดนตรีสายหมอลำนี่นะครับยาวตลอดอ่าไปนะครับเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อลูกเด้อแล้วก็ ผมก็หาโพสต์ของบอสโจอยู่ เพิ่นโพสต์ว่านะครับ HBD ลูกสาวอีพอ ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงปังปังอยู่แล้ว รวยต้องรวยอยู่แล้ว แต่ขอให้รักษาคุณงามความดี ให้น่ารักแบบนี้ไปนานๆ สร้างความสุขให้ เอฟ ซี สาวน้อยได้ชื่นชม ได้เมืองแย่งดนๆและตลอดไป วันแรกยังไง ก็ขอให้เป็นแบบนั้น ให้หนูตั้งใจสู่บนทางสายเส้นนี้ พ่อก็ดูแลผลักดันเมืองแย่งลูก ของขวัญวันเกิดบนเวทีวันที่สิบห้าเด้อ เป่าเค้กพร้อมกันกับพ่อบนเวทีฮักแพงอีหล่าแบ่น้อยนะครับเนาะก็นี่ก็เป็นโพสต์ของอ่าบอสโจหรือว่าหนุ่มโจยมนินทร์นะครับเนาะเพิ่นได้โพสต์ถึงอีหล่าน้อยนะครับ แต่บ่อ่าบ่าวชนนี่จอบรอว่าสิมีอ่าของขวัญเล็กๆน้อยๆหรือเซอร์ไพรส์จากอ่าพ่อโจบอนะครับก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะบ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับก็ถือว่าเพิ่นได้โพสต์อ่าชี้แจงแล้วก็หลายๆคนที่มึงมึงคลิปหรือว่ามึงไลฟ์สดอยู่เมื่อคืนนี่ครับผมก็มึงจนฮอดตีหนึ่งเด้ก็บ่เห็นคลิปออกมาบ่เห็นมีเซอร์ไพรส์ออกมา มีแต่คนไปมึงในในไลฟ์สดนั่นว่าอ่าหรือว่าในคลิปของคนอื่นก็โอ้พ่อโจนี่เงียบแฮงมื้อนี้บอสโจหายไปไหนอ่าบอสโจหายไปไหนพ่อนนท์หายไปไหนสองคนนี่เงียบนี่แสดงว่าต้องมีเซอร์ไพรส์อีหยังแน่นอนนะครับเนาะก็ตกลงแล้วก็บ่เห็นเนาะพี่น้องบ่เห็นมีเซอร์ไพรส์บ่เห็นมีอันนี้มาอ่าเซอร์ไพรส์ให้อีหล่าก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บอกแล้วว่าวันที่สิบห้านี่จัดเต็มแน่นอนนะครับในวันปิดฤดูกาลวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกะ HBD อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเด้อกะขอให้อีหล่านี่ล่ะอ่าเป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยากให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งรักษาคุณงามความดีนี้เอาไว้ตลอด เข้ามามือใดไอ้เข้ามาแรกๆเป็นจั่งใดก็ให้เป็นจั่งซั้นให้เป็นคนเว้านอนสอนง่ายนะครับฮู้จักความเด้อลูกเด้อสิ่งใดที่พ่อแม่เพิ่นสอนก็เก็บเอาอ่ามาไว้มาใส่เด้อลูกเด้อสิ่งใดที่ดีอ่าสิ่งใดที่ดีก็เก็บเอามาใส่สิ่งใดที่บ่ดีที่มาเจอในคอมเมนต์หรือว่าในหยังที่ว่าบ่ดีมาอ่าบั่นทอนกำลังใจ หรือมาทำให้อ่ คิดหลายคิดหนัก กะ เก็บเอาไปเป็นข้อคิดเป็นบทเรียนในการสั่งสมประสบการณ์ชีวิตเด้อลูกเด้ออันใดที่ดีๆก็นำเป็น ใส่ในชีวิตประจำวันของอีหลาน้อยต่อไปนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นวันที่สิบสามกรกฎาคมแล้วก็เป็นวันเกิดวันเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบสิบเจ็ดปีของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วก็เป็น วันเกิดแรกของอีหลาน่าจะเป็นในชีวิตเลยล่ะก็ได้นะครับเนาะที่มีของขวัญวันเกิดมากมาย ผมบอกได้เลยว่ามหาศาล นะครับ มหาศาลชีวิตน้องบ่เคยเจอแบบนี้หรอกครับ นี่แหละครั้งแรก มาจากไสก็มาจากความฮักความแพงของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มีต่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่าวชนหรือว่าพ่อชนนี่ก็ ขอเป็นอีกคนหนึ่งนะครับเด้อให้กำลังใจอีหลาหน่อยในการทำความดีในการรักษาความดีที่เรามีอยู่ ให้ ยืนนานคงทนต่อไป ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ชื่นชมอีหลาดนๆนะครับ อย่าให้เฮ็ดให้พ่อแม่ เอฟ ซี ผิดหวัง สิ่งใด ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยขออภัยสำหรับพ่อชนหรือว่าบ่าวชนนะครับ เว้าไปผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเด้อขออภัย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วโลกนะครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ บ่าวชนคนเขมราฐ ฝากกดติดตามคลิปของบ่าวชนฝากกดไลค์คลิปของบ่าวชนฝาก กด แชร์คลิปของบ่าวชน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำแน่เด้อพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปของบ่าวชนคนเขมราฐคลิปนี้บ่าวชน ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ